เร็ว ยายไปใส่น้องคืนหาว่าเห็น หาไม่เจอเลย ไม่รู้อยู่ไหน มา ไป เล่นหน้าบ้านเลย ไหนหาก่อน ไปเสียงไปใส่บุ้งคืน โอ้แผนกโอ้เชียงตัดหญ้าเรียบร้อยแล้วพี่น้องมาบัดนี้ เชียงตัดหญ้าเรียบร้อยแล้ว
เสียงเว้าคนมาเป็นตะอ่อนซ้อนแต่สัว
ตัดเล็บให้
มาเว้าเป็นให้แท้
เขียน คุณนะ
เสียงเว้า
เขียน เขียน เจ๋ เจ๋ไหนเขียนตัวอะไรลูกเขียนตัวอะไร ดูดูโอ้ยคุณนะโอ้ยรับค่าหนังสือโอ้ย แม่เขียนตัดหญ้าไหม เขียนตัดหญ้ายังไม่ดีแท้
คันแม่นนั่นคันมัน ที่เขียน โอ้ย บ่ เฮ็ดไป บ่มันหกเลย อันนี้คือ
ยามมื้อเช้าก็มานั่งอยู่ซี่ล่ะมาสั่งก็คอยดึงทีละน้อยละน้อยบ่ต้องไปเฮ็ดหลาย
บ่เปิดจักเทื่อ
เปิดแน่บ่เปิดบ่ได้ดอกหน้าบ้านมันก็ต้องเปิด
บ่มีจักเทื่อ เฮ็ดหยังก็เฮ็ดนำไม่มีสวยนี่ ไม่มีสวยเลย ที่มันดูแล้วไม่มีสวยเนี่ย
อย่าลงไปเด้ออย่าลงไปเด้อ นั่นนั่นนั่น เล่นและเด้บัดนี้ไปและเด้บัดนี้ ออกจอเรดาร์และเด้บัดนี้ เจ้าเบิ้งบาดนี้เอา
เฮ็ดอีหล่า
เอาสามคน
เฮ็ดมือสิบาด
เหมือนบาดมืออยู่เด้อ
อีหล่ามันถึงมือบาดอีหล่ายังเฮ็ดเร็ว เร็วไป
น้องเพชรน่ะมักเฮ็ดน่ะ
ไปไป
พลอยขี้เดียดพลอยบ่เฮ็ดเด้พลอยเป็นคนนั่นเป็น
ที่มันไง
เอาหนังสือไปเขียนข้างล่าง
เดี๋ยวจะดูหลายไม่ไง มันจะดูเข้าไป
ขึ้นมาเขียนพี่แม่ลูกมดแดงเร็วๆมดแดงสิกัดขึ้นมาเขียนพี่
เฮ้ยมดแดงก็กัดขึ้นเมียเป็นเมียไป
หาเร็วๆมา ฟังความคนใครตัว
สว่าถึงเมียตัวเองมันเอาหมด
แม่เข้าไปแล้ว แม่
โลตัวเองมันมาหมุนเขา
บ่มีอันเขียดหยังเป็น มีแต่แบบนั่นเพิ่น
โลกุตย่าน
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ อย่าไปเฮ็ดตรงนั้นมันบ่แมน ปากกามันมีไว้เขียน ขึ้นไปข้างบน
มันก็อยู่
ขึ้นไปข้างบน
โทรศัพท์นี่แหละสู
ชึบ ขึ้นไปข้างบนค่ะ กระดาษมาเออกระดาษมาให้เขาเขียน
เบิ่งหัว
โอ้หัวกะ โอ้ยก็ขิมมาเขียนพี่ตลกเบิ่ง อ่ะ
กินตะวิน กินตะวินเนาะเตียน กินตะวินเนาะเตียนเนาะ เตียนเลย
วินบ่จะว่าไปขึ้นไป น้ำเขาไงมันก็ไข่แล้ว มุกเจ้าก็เห็นแต่ย้ำไงดิย้ำข่อยไล่สดไกลย้ำยากเกินเลย
ยาก ยากให้เนาะ บ่ได้เทียมมันยากกว่านี้สิ
มุกเจ้าเปียงสี่คนหาคนมุกเจ้าเอาจังไหน ลูกอะ
กินข้าวเร็ว
มาลากินกุ้งเร็ว